กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะยังไม่จบนะเดี๋ยวไลฟ์สดคันนี้เสร็จ ก็จะไปส่งงานของอีกคันหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้นะฮะพามาดูอย่างที่ผมบอกให้สัญญากันไว้นะแต่ตอนนี้เริ่มทำเลยให้สัญญากันก็คือว่าเดี๋ยวเราขัดเตรียมผิวเสร็จเนี่ยเราจะพามาดูกันว่าพื้นผิวที่เรียบร้อยก่อนที่จะเคลือบเป็นยังไงนะครับแต่ตอนนี้นะครับที่ฝากระโปรงเริ่มเคลือบแล้วนะครับเบอร์แรกนะครับ กับน้ำยานะครับตัวนี้นะครับ N1 นะครับ N1 Mega Ceramic นะครับ Nano Ceramic Coating ตัวนี้นะฮะก็เรากำลังจะลงเคลือบอยู่เลยนะครับนี่มาน้องเขาทาเป็นระบบทานะครับน้ำยาก็จะลงกันหนาแน่นอย่างนี้เลยไม่มีกั๊กไม่มี ยั้งเอาไว้นะฮะเพื่อให้ประสิทธิภาพของ น้ำยานะครับเข้ากับรถได้ดีขึ้นนี่พามาดูนะครับส่วนที่เตรียมผิวเสร็จแล้วนะครับก่อนหน้านี้จำคันนี้กันได้ไหมนะฮะในช่วงตอนบ่ายๆนะครับก็จะเห็นว่าจะมีรอยสวิลจากการเช็ดถูขัดสีนะครับรถที่ยังไม่ได้เคลือบ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้กันทุกคันนะครับแต่ว่าอันนี้ใช้งานมาไม่เยอะนะประมาณ2เดือนไม่ได้เยอะมากอย่างที่คิดนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดูแลรถค่อนข้างดีนะครับสังเกตนะมีช่วงหนึ่งเห็นแสงแดดนะครับจากทาง ฝั่งที่พระอาทิตย์กำลังจะตกอ่ะมันลอดเข้ามา ในร้านนะครับมาถึงตัวรถโอ้โห ผลึกกระทบแสงพระอาทิตย์สีออกเหลืองๆรถสวยมากนะครับแต่ตอนนั้นน่ะคือ ยังไม่รู้จะ ถ่ายทอดสดอะไรยังไงดีก็เลยเสียดายนะครับเวลามันแค่ประมาณ15นาทีเอง มันเป็นช็อตที่ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปหรือว่าอะไรก็ตามตอนนั้นสวยที่สุดแต่ว่าเราก็พามาดูกันตอนนี้ก็ได้นะครับถ้ามีโอกาสดีนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูกันตอนพระอาทิตย์ตกบ้างนะครับพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นเวลาที่ต้องส่งรถแล้วแต่ว่าตอนนี้นะครับพามาดูในส่วนของงานที่เห็นไหมครับหลังจากที่ตอนบ่ายถ้าดู EP ที่แล้วนะครับต่อจากก่อน EP นี้ บริเวณนี้ก็จะมีสวิลนะครับเกิดจากการใช้งานนะครับแบบปกติเนี่ยแหละไม่ได้ฉกรรจ์อะไรมากมายแต่ก็เราก็ต้องเคลียร์ผิวให้เรียบร้อยก่อนอย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้สวยงามเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราเคลือบ แก้วเสร็จนะครับรถก็จะมีความ เข้มขึ้นนะฮะอย่างที่ทำอยู่ในตอนนี้เริ่มทำในเรื่องของล้อแม็กแล้วด้วยนะครับแล้วก็กระจกนี่น่าจะเคลียร์ผิวไปแล้วนะครับในส่วนของตัวผิวรถเนี่ยจะลงทั้งหมด2รอบลงรอบแรกจะเป็น N1 ลงรอบที่2คันนี้เป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบเมกาเซรามิกนะฮะ ก็ ลงรอบที่2เป็นตัว N2 นะครับและตัวนี้ก็จะ ดำเงามากๆแล้วก็มีความรื่นสูงด้วยตัวนี้นะครับจะมีอายุการใช้งานประมาณ3ปีนะครับก็ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาของท่านลูกค้าด้วยนะครับจะบอกว่าหลังจากคันนี้ก็จะมีคิวเคลือบมาอีกหนึ่งคันแล้วนะครับเดี๋ยวติดตามกันแล้วกันว่าเป็นรถอะไรนะอันนี้ สวยงามนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่ จะบอกว่า แจ่มมากนะครับหลังจากที่ เตรียมผิวกันมาจะบอกว่าค่อนข้างนานนิดนึงเพราะว่าคันนี้ไม่ได้ออกมาเป็นป้ายแดงแต่ก็เสร็จภายในเวลาวันนี้เลยเวลากันเล็กน้อยไม่เป็นไรครับทีมงานเราเต็มที่อยู่แล้วโอเคเลยทำให้เสร็จลุล่วงก่อนที่จะนอนนะครับไม่งั้นพรุ่งนี้ งานเยอะแน่นอนเพราะว่าตอนนี้งานลุมเข้ามาแล้วครับสำหรับก่อนสิ้นปีปีนี้นะฮะกับโปรแกรมนะครับตัวนี้นะครับเป็นราคาปกติลด 15% จนถึงแค่สิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับสำหรับใครหลายๆคนที่เล็งที่จะเคลือบแก้วนะครับกับรถที่ท่านรักนะครับตอนนี้นอกเหนือจากโปรแกรมนี้แล้วเนี่ยท่านลูกค้าจะต้อง รีบจองนะครับก่อนที่วันมันจะเต็มเพราะว่าวันหนึ่งเราจะรับเพียงวันละคันเท่านั้นตอนนี้เพราะว่าวันละคันเท่ากับอาทิตย์หนึ่งผมประมาณ7คันซึ่งมันจะพอดีพอดีนะครับเพราะว่าเราเผื่อของในส่วนของงาน Super Coat ด้วยเพราะถ้ามีงาน Super Coat ขึ้นมาเนี่ย คันนั้นจะต้องอยู่กับเราประมาณ3วันเลยนะครับกับตอนนี้หลายๆท่านที่เริ่มเตรียมรถออกไปท่องเที่ยวกันนะครับก็จะมีในส่วนของงาน maintenance ด้วยที่เรายังทำกันอยู่ปกติ รอโปรโมชั่นนะครับตัวนี้จะเป็นแค่ โปรโมชั่นตัวนี้จะอยู่แค่ปลายปีนี้เท่านั้น 15% นะครับปีหน้าไม่ใช่ราคานี้แน่นอน นะครับแพงขึ้นแน่นอนครับกับ น้ำยาเคลือบแก้ว mega shield นะฮะคันนี้นะครับ สวยงามจริงเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพาไปดูกันตอน ก่อนอบอินฟราเรดอีกทีหนึ่งนะโอเคเดี๋ยวขอทำงานต่อก่อนอีกสักครู่หนึ่งเราจะไลฟ์สดนะครับส่งงานกับรถ Accord สีดำนะครับขอบคุณท่านผู้ชมมาก กดติดตามตอนต่อไปอีกสักครู่เจอกันสวัสดีครับ